หก อาการเตือน มาเยือนเรานะคะ ถ้าเราเป็นโรคที่นอนไม่หลับเลยค่ะ โอ้หลายคนนะนอนไม่หลับแล้วมาบอกพี่ปลาพี่ปลาทำยังไงดีเนี่ย มันเริ่มมีอาการนั้นอาการนี้ อยากรู้ว่ามันผิดปกติไหม วันนี้พี่ปลารวบรวมมาให้แล้วค่ะ เชื่อไหมคะ พอเราเข้าสู่วัยสูงอายุเนี่ย ปัญหาต่างๆมันเยอะจริงๆเลยนะคะ อย่างหนึ่งที่พี่ปลาอยากจะบอกเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุนะคะ อาหารต่างๆ อาการต่างๆมันจะมีมากมายเลยค่ะ บางครั้งเราจะมีอาการอะไรรู้ไหมคะ เราก็จะมีอาการที่เรียกว่าปวดตามข้อบางคนเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวพี่ปลากำลังจะต้องไปเยี่ยมเคสอีกแล้วค่ะ เขาบอกหมอนรองกระดูกเสื่อม ข้อเสื่อม โอ้ต้องป้องกันนะคะ ก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะ หกพฤติกรรมเตือน เมื่อโรคนอนไม่หลับมาเยือนนะคะ พี่ปลาบอกเลยเลยเป็นอาการเตือนนะคะ หลายรายนะคะ หรือหลายคนโดยเฉพาะคนสูงอายุอะมักจะนอนไม่หลับหรือหลับยากมากเลย ต้องบอกเลยนะคะว่าเราอาจจะป่วยเป็นโรคที่นอนไม่หลับอยู่ก็เป็นไปได้ วันนี้พี่ปลาเลยจะมาบอกเลยนะคะว่ามีอาการอะไรบ้างที่เราต้องดูแลตัวเอง ต้องเช็คตรวจเช็คตัวเองแล้วรีบไปพบแพทย์นะคะ ข้อที่หนึ่งมีอาการปวดหัวปวดศีรษะมึนหัวค่ะ ตาพร่ามัวตลอดเวลาพี่ปลาบอกเลยนะคะ อาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นเมื่อเรานอนไม่หลับต่อเนื่องเป็นเวลานานๆค่ะ หลายคนนะคะ เป็นไงล่ะคะ นอนไม่หลับเลย อาการปวดหัวมึนหัว เป็นสัญญาณเตือนอย่างแรกที่ร่างกายกำลังบอกว่า ณ เวลานี้สมองถูกใช้งานอย่างหนักค่ะ เพราะการนอนไม่หลับทำให้สมองเราต้องทำงานตลอดไม่ได้รับการพักผ่อน หากมีอาการตาพร่ามัวด้วยแล้ว แสดงว่าอาการเริ่มหนักมากขึ้น ดวงตานี้อยากพักผ่อนจึงอยากหลับตา ใครกำลังอยู่ในสภาพอย่างนี้นะคะ พี่ปลาแนะนำเลยค่ะ ลองให้งีบหรือหลับให้เร็วขึ้นนะคะ อย่าฝืนนะคะ การทำเช่นนี้อาจช่วยได้ในระยะแรกๆ แต่ถ้าเรามีอาการเกินสามวันนะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยแสดงว่าร่างกายของเราเริ่มมีปัญหา เราจะต้องไปพบแพทย์นะคะ แล้วก็สังเกตตัวเองเลยค่ะ ข้อที่สองโอ้ยบางคนนะคะ มีอาการอะไรคะ ตื่นสายอะค่ะ ไปทำงานไม่ทัน หรืออ่อนเพลียมากงัวเงียเลย เชื่อไหมคะ หลายคนเนี่ยมีอาการเหล่านี้กันมากเลย แต่ก็ไม่รู้ตัว ที่เป็นเช่นนี้เพราะสมองได้รับการพักผ่อนไม่เพียงพอ พร้อมแสดงออกทางด้านร่างกาย หากเป็นเช่นนี้นะคะ ประสิทธิภาพในการทำงานระหว่างวันก็ต้องลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ระหว่างทำงานอาจมีอาการเบลอรับข้อมูลหรือคำสั่งจากเรียกว่าผู้ใหญ่ผู้สั่งงานมาโอ้รับแบบไม่รู้เรื่องค่ะ ต้องถามซ้ำอะ เชื่อไหมคะ ถ้าเกิดปัญหาอย่างนี้บ่อยๆ เขาก็ต้องมองแล้ว เอ๊ะ ประสิทธิภาพการทำงานของเราลดลงหรือเปล่า ไม่มีสมาธิในการทำงานหรือเปล่า ความจำเราไม่ ดีหรือเปล่า หรือเมื่อมีเวลาว่างเมื่อไหร่ต้องหลับ อันนี้ไม่ดีแน่ๆนะคะ ยิ่งในภาวะปัจจุบันเนี่ยเขาพิจารณาในเรื่องของงาน ก็เรียกว่าเขาอยากจะได้คนที่มีประสิทธิภาพการทำงานจริงๆ เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังเลยค่ะ ถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วมีอาการอะไรคะ งวงเงียมากเลย ยิ่งสำคัญนะคะ ตื่นสายไปทำงานไม่ทันเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอะไร ไปสายนี่มีผลกับการพิจารณาเงินเดือนแน่ๆเลยค่ะ แต่สำหรับในผู้สูงอายุถ้าอ่อนเพลียงวงเงียเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่ปลาถึงบอกว่ามีอาการสำคัญมากๆเลยค่ะ กับสำหรับการที่เรานอนไม่หลับนะคะ ถึงตอนนี้พี่ปลาถึงอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ หลายคนนี่มีอาการนอนไม่หลับแล้วเข้าใจเลยนะ พี่ปลาเข้าใจมากเลย เขาบอกว่าบางทีเข้านอนตั้งแต่สองทุ่มเชื่อไหมคะ กี่ทุ่มก็นอนไม่หลับตานี่ค้างเลยอะและอาการต่างๆเหล่านี้มันจะมีผลกับร่างกายของเราแน่นอนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามีสัญญาณหรือการเตือนดังกล่าวต้องรีบแก้ไขต้องรีบมองและต้องรีบดูเลยนะคะ ปรึกษาแพทย์ค่ะ ไม่ต้องกลัวใครจะมาว่าเราป่วยอะไรไม่ต้องกลัวนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้จำเป็นจริงๆและสำคัญจริงๆค่ะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ในเรื่องโอ้โหอาการอะไรถ้ามานี่เรานอนไม่หลับนี่แสดงว่าเราต้องระมัดระวังอะค่ะ มาฟังพี่ปลาเลยนะคะ ข้อที่สาม สมองของเรานี่จะเป็นไงคะ ตื้อเบลอไม่ทันคนอื่นค่ะ อุ๊ยพูดใหม่ดีได้ไหมคะ ฟังไม่ทันเลยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราถามซ้ำๆอย่างนี้เขาก็รู้ว่าเรากำลังก้าวสู่โรคที่นอนไม่หลับค่ะ หรือหลับไม่สนิทเขาแล้ว เพราะถ้าเรานอนไม่หลับสม่ำเสมอเป็นเวลานานๆ สมองของเราเนี่ยเขาเรียกว่าเรียนรู้ช้าลงค่ะ การที่เราจะทำอะไรเนี่ยมันก็เหมือนไม่ได้ฉับไว แล้วก็สมองเนี่ยไม่ได้รับการพักผ่อนเต็มที่ ส่งผลให้การรับรู้ประมวลผลข้อมูลและการตัดสินใจต่างๆก็เป็นไปด้วยความลำบาก เวลาเพื่อนพูดหรือถามอะไรก็ต้องถามซ้ำ คิดนาน พูดช้า บางครั้งอาจจะมีอาการหลงหลงลืมลืมบ้างๆ อันนี้ค่ะ อันนี้สำคัญเลยนะคะ ข้อที่สี่ สภาวะทางอารมณ์นี้แปรปรวน หงุดหงิด โมโหง่าย หรือเรียกว่าซึมเศร้าไปเลย อันนี้สำคัญนะ หลายรายนะคะ พี่ปลาบอกเลยว่าเป็นผู้สูงอายุและมีปัญหาในเรื่องของการนอนไม่หลับ ก็ทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าไงคะ โอ้โห ไม่ไหวเลยค่ะ จะต้องพึ่งพายาในการที่ช่วยให้นอนหลับได้ แต่ปรากฏว่าพอทานยาไปนานๆแล้วต้องเพิ่มขนาดของยามากขึ้น เนื่องจากนอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่ปลาพูดเสมอเลยว่าถ้าไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะคะ อาการต่างๆก็จะเป็นมากขึ้น และกรณีอย่างนี้คนไข้นะคะ หรือตัวผู้ที่นอนไม่หลับเองก็จะทุกข์มาก เพราะเหมือนกับเราไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้พี่ปลาถึงเน้นและย้ำเสมอเลยว่า การที่เราทานยาหรือว่าเราเนี่ยไม่ได้แก้ไขที่ต้นเหตุเนี่ยอาการต่างๆของเราก็จะไม่ดีขึ้นนะคะ มันจะเป็นแค่ว่ารักษาที่ปลายเหตุ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีปัญหาอะไรที่ทำให้ไม่สบายใจนะคะ พยายามหาหนทางที่จะแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้หมดไปค่ะ แล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองมากๆนะคะ อ่าอีกครั้งนะคะ คนที่หลับยาก หลับไม่สนิท นอนไม่หลับ ส่วนใหญ่มักมีอารมณ์ฉุนเฉียว เกรี้ยวกราด ขี้หงุดหงิด ส่วนอีกจำพวกหนึ่งก็คือมีอารมณ์เบื่อหน่าย เซ็ง ไม่สดชื่น ไม่กระปรี้กระเปร่า ไม่สดใส ร่างกายขาดพลังดำเนินชีวิต เฉื่อยชา นับเป็นอาการเบื้องต้นของโรคนอนไม่หลับ เพราะการนอนเป็นกิจวัตรที่ต้องทำเนี่ย ให้ความสำคัญกับร่างกายและการนอนให้มากเท่ากับการหาเงินนะคะ พี่ปลาบอกเลยว่าเราจะต้องเรียกว่าดูแลสุขภาพพร้อมกับการหารายได้ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะไม่งั้นสุดท้ายแล้วเงินที่เราหามาได้ไม่สามารถสร้างความสุขให้กับเรา แต่ต้องกลับมาเป็นไงคะ รักษาตัวเรารักษาโรค อันนี้เรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ซึ่งพี่ปลาพูดกับทุกคนเลยว่าในภาวะที่เราทำงานหนัก และเมื่อได้เงินมาแล้ว เราต้องรู้จักใช้เงินให้เป็น ไม่งั้นเราก็จะต้องเอาเงินนั้นมารักษาตัวค่ะ แล้วมันคุ้มไหมล่ะคะ ข้อที่ห้า มีอาการนอนไม่หลับ นอนหลับยาก การนอนหลับยากในที่นี้หมายถึงหุยหัวถึงหมอนแล้วก็ไม่ยอมหลับค่ะ ภายในเวลา สามสิบ นาที หากเรามีอาการอย่างนี้บ่อยๆ เป็นสัปดาห์หรือเดือนนะคะ แสดงว่าเรากำลังป่วยเป็นโรคนอนไม่หลับค่ะ เพราะโดยปกติแล้วคนทั่วไปสามารถเข้าสู่ช่วงของการหลับได้ภายใน สามสิบ นาทีค่ะ ใครที่มีอาการแบบนี้รีบไปพบแพทย์นะคะ อย่าปล่อยไว้ค่ะ เพราะถ้าเกิดเราปล่อยไว้เราจะเกิดอาการที่เรียกว่านอนหลับยาก หรือนอนไม่หลับตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ พี่ปราเน้นและย้ำไว้มากๆเลยค่ะ อย่าปล่อยอาการไว้และก็อย่าซื้อยามาทานเองนะคะ การซื้อยามาทานเองอาจจะให้เกิดอันตรายได้ค่ะ ข้อที่หก ระมัดระวังมากๆเลยค่ะ ถ้าเราต้องขับรถแล้วมีอาการวูบเหมือนจะหลับ แล้วก็เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ เชื่อไหมคะ อาการที่เราวูบเนี่ยมันอาจจะไม่อันตรายละค่ะ ถ้าเราวูบแบบในภาพที่ว่าเราไม่ได้ขับรถหรือขับยวดยานอยู่ แต่ถ้าเราเนี่ยกำลังขับรถหรือทำงานกับเครื่องจักรพี่ปลาบอกเลยว่าอันตรายมาก เพราะหากเรามีอาการวูบวูบจากการที่เรานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ ไม่ใช่วูบจากโรคอย่างอื่นนะคะ จากความเครียดจากการที่เราหลับตาลงไม่ได้เลย เรารู้สึกว่าโอ้โหทำไมเรานอนไม่ได้เราอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลย เพราะฉะนั้นหลายคนนะคะที่ว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิต จากการที่เกิดภาวะที่เรียกว่ารถชนกันจากการวูบหลับไปนะคะ เพราะว่าอ่อนเพลียมากๆ อันนี้สำคัญค่ะ อาการนอนไม่หลับบางครั้งมองมุ้ยเป็นมองเป็นโรคเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ใช่นะคะ หากเราปล่อยเรื้อรังต่อเนื่องไม่รักษาอาการของโรคก็จะทวีความรุนแรงมากขึ้น อาจก่อให้เกิดปัญหาทุกๆอย่างเลยค่ะ ทั้งการดำเนินชีวิต ทั้งอะไรคะสุขภาพของเรา ทั้งอะไรคะความหงุดหงิดหลายคนเป็นโรคซึมเศร้าจากอาการนอนไม่หลับเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหาเล็กๆเลยค่ะ แล้วอย่างพี่ปลาที่เคยมีอาการปวดเข่าอุ๊ยปวดมากเลยค่ะ พี่ปลาตอนนั้นนะมีช่วงหนึ่งนะคะ พี่ปลามีอาการปวดเข่ามากเลยค่ะ ปวดจนทนไม่ไหวเลย แต่หลังจากที่ดูกลับมาดูแลตัวเองนะคะ รักษาตัวเองเรียบร้อย ตอนนี้เนี่ย อาการของพี่เวลาที่ปวดเข่า หรือว่าบางครั้งก็ปวดต้นคอ ปวดกระดูกคอ หรือว่าบางทีเราเริ่มมีอายุอาจจะมีปัญหาเรื่องข้อเสื่อม เชื่อไหมคะพี่ปลาตรวจสุขภาพตลอด ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ดูแลเพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาแชร์ข้อคิดเห็นกันดีๆนะคะ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish.
ช่อง YouTube Healthy Fish